สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนัท Jaruphat ครับ ก็วันนี้ผมมี Workflow มาฝากเหมือนเดิมนะครับ เป็น Workflow ที่ได้ส่งไปแข่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ต้องเล่าก่อนว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีแข่ง Agentic Arena Community Contest นะครับ ก็เขาก็เป็นกิจกรรมของ Community n8n นี่แหละครับ แล้วก็มีการให้ส่ง Workflow เข้าประกวดนะครับ แล้วก็มีการทดสอบผลนะครับ เป็น Agentic ก็คือ AI Chatbot เราเนี่ยแหละครับ ก็เลยได้ลองมีโอกาสได้ส่งเข้าไปประกวด แล้วก็ ผ่าน มีคะแนนผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับ รางวัลที่ผมได้เป็น 30 เหรียญนะครับ US ดอลลาร์เนาะ ก็ทีนี้เลยวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่เราส่งอะไรเข้าไป แล้วก็มี node หนึ่งที่คิดว่าสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการใช้ AI Chatbot เนี่ย ก็คือ node Evaluate นะครับ node ประเมินผลนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าวันนี้เรา เป็น workflow ยังไง แล้วก็ node ประเมินผลเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยเนาะ นะครับ รายละเอียดบทความนะครับ ผมเขียนแบบละเอียดไว้ที่Medium นะครับที่เดิมนะครับ ก็ เขียนมาละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะครับ workflow มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูความหมายของตัว evaluate node ก่อนนะครับ eval node หรือ evaluate node เนี่ยก็เป็นตรงตัวครับ ก็คือเอาไว้ตรวจสอบเปรียบเทียบคำตอบนะครับของ agent ที่ได้นะครับ เวลา Chatbot เราตอบมาเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาตอบมาเนี่ยมันถูกต้องหรือว่ามันแม่นยำแค่ไหนนะครับ ในระบบ RAG เนาะ ในโหมดที่ เราใช้ให้ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลตั้งต้นให้กับ Chatbot ของเรานะครับ แล้วก็ ให้บอทไป retrieve ข้อมูลออกมาจากถังถังนี้นะครับว่า เขาตอบตรงหรือเปล่านะครับ หรือว่า ข้อมูลเนี่ยต้องได้เฉพาะ จากถังนี้เท่านั้นไม่มีการเอามาจากซอสแหล่งอื่นนะครับ ก็เราเรียกระบบนี้ว่าระบบ RAG Retrieval Augmented นะครับ ทีเนี้ยเรื่องระบบ RAG เองเนี่ยผมก็เคยเขียนเอาไว้ นานมากแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับสักครู่หนึ่งอันนี้ระบบเรื่องที่ผมเคยเขียนไว้เรื่อง RAG นะครับ เขียนกับ แต่ RAG ตัวนี้มันต่อกับ Line Chatbot เนาะแต่ว่าคอนเซปต์เดียวกันนะครับ ก็ถ้าจะให้เท้าความนิดนึงก็คือ RAG ก็คือการ Retrieval Augmented นะครับ การดึงข้อมูลจากข้อมูลที่เป็น ข้อมูลชุดใดชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็feed เข้าไปให้เป็น Vector Database เอาไว้สำหรับ Language Model ไปดึงหรือ AI Chatbot ไปดึงนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากรายละเอียดรู้รายละเอียดก็ย้อนกลับมาอ่าน หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ก็อันนี้เขียนค่อนข้างละเอียดนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับว่าการที่จะสร้างRAG นะครับเป็นยังไงเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เป็นการดึงข้อมูลจาก ฐานข้อมูลที่เราป้อนให้นะครับ แล้วก็บอทก็จะดึงมาจากตรงนี้นะครับเล่าง่ายๆประมาณนี้เลย นะครับ ทีนี้ พอเราเท้าความเรื่อง RAG ไปแล้วเราก็จะมาดูว่า ทีนี้พอเรามีบอทตอบกลับมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าบอทที่ตอบมาเนี่ยมัน ถูกต้องแม่นยำแค่ไหนนะครับ n8n ก็เลยมีการออก node 1 node นะครับชื่อ Evaluate Node ขึ้นมานะครับเอาไว้ประเมินผลโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวเราไปดู หน้าตาแล้วก็วิธีการใช้กันสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับ Workflow ที่ส่งเข้าประกวดนะครับก็เป็น Workflow หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปงานประกวดนะครับ Agent นะครับAgentic Community Contest นะครับตัวนี้นะครับ Agentic Arena Community Contest ก็คือณวันนี้จริงๆแล้วยังมีรางวัลเหลือนะครับมีรางวัลเหลืออยู่อีกประมาณ 2-3 รางวัลรางวัล100เหรียญนะครับ30เหรียญนะครับ20เหรียญก็ยังมีอยู่นะครับลอง เข้าไปทำ contest ได้นะครับณวันที่15นะครับกันยายนก็ยังมีเหลืออยู่นะครับกิจกรรมไม่มีอะไรมากนะครับก็อัดวิดีโอส่งไปแล้วก็อธิบาย workflow ของเรานะครับแล้วก็ให้ RAG process นะครับตอบคำถามแล้วก็ดู สกอร์นะครับดูผลลัพธ์ออกมานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็จะอยู่ในรูปของตัว Google Sheet นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ โจทย์เนี่ยโจทย์ที่เขาจะให้มานะครับโจทย์ที่เขาจะให้มาเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยมี question มี answer นะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องลบออกนะครับเดี๋ยวเราลบให้ดูนะครับ ลบออกแล้วตอนนี้สกอร์มันเป็น0เนาะเดี๋ยวเราต้องดูว่าสกอร์ที่ได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมทำได้ประมาณ34นะครับ สำหรับ workflow ที่เห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมเอาไปเล่าให้ฟังว่า34มาจากอะไรบ้างนะครับก็หลักการนะครับหลักการก็คือ เราต้องเอาข้อมูลเนี่ย feed เข้าไปใน Vector Database ก่อนเพื่อให้ ตัว Chatbot เนี่ยสามารถดึงได้นะครับตัวเครื่องนี้ผมใช้เป็นตัว Vector Database ของ Supabase นะครับหลักการก็คือเราก็จะเริ่มจากตัวเอาไฟล์เนี่ยอัปโหลดเข้าไปนะครับใส่ URL นะครับแล้วก็เซต ชื่อไฟล์ไฟล์ ID ไฟล์ type ไฟล์ name นะครับเป็น set node ปกตินะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ลงมาที่เครื่องนะครับแล้วก็ extract PDF นะครับ extract PDF ตัวนี้ออกมานะครับพอ extract มาเสร็จเนี่ย ด้วยความที่ ถ้าแต่ก่อนนะครับเป็น RAG ทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะ extract เสร็จต่อเข้า Supabase โดยตรงแบบนี้ได้เลยนะครับต่อเข้าตรงแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าพอ เป็นแบบนี้เนี่ย ผมก็จะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับให้เขาระบุว่ามันอยู่ใน policy หน้าไหนนะครับคือโจทย์เนี่ยต้องบอกว่าโจทย์ที่ได้รับเนี่ยจะเป็นลักษณะของ การระเบียบการนะครับ มีประมาณ10กว่าไฟล์เนาะประมาณ10ไฟล์เดี๋ยวขอเปิดไปดูนะครับเป็น PDF knowledge base นะครับแยกเป็น MOF ต่างๆนะครับเนี่ยมีประมาณ 1 2 4 5 6 7 มี 12นะครับซึ่งข้างในแต่ละไฟล์เนี่ยก็จะมี รายละเอียดกฎข้อบังคับต่างๆเงื่อนไขต่างๆโซนนี้ จ่ายตังค่าเข้าเท่านี้นะครับ มูลค่าเท่านี้รายละเอียดเนี่ยโซนไหนแบ่งยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เขาต้องเอาทั้ง 12 ไฟล์เนี่ยนะครับ เข้าไปใน Vector Database นะครับ แล้วเวลาตอบเนี่ยก็ต้องตอบในรูปแบบที่เขากำหนดนะครับ เพื่อที่จะได้สกอร์เยอะที่สุดนะครับ รูปแบบที่เขากำหนดก็คือต้องมีคำว่า yes หรือ no ก่อนนะครับ แล้วก็อธิบายนะครับ อธิบายว่าคำตอบเนี่ยไอ้คำถามที่เขาถามมาเนี่ยต้องประมาณนี้นะครับ ต้องตอบยังไงนะครับ แล้วก็ต้องระบุด้วยว่าอยู่ใน policy ฉบับไหนนะครับ ซึ่งเรามี 12 ฉบับ ฉะนั้นเราต้องตอบให้ถูกด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ มีคำถามให้นะครับ มีคำถามให้เท่านี้นะครับ 8 ข้อนะครับสำหรับคำถาม แล้วก็คำตอบ เดี๋ยวเราต้องตอบให้ได้สกอร์เท่านี้มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างไฟล์ที่เขาให้มาโจทย์นะครับ ไม่ใช่ตัวอย่างโจทย์ ทีนี้พอเราได้มาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มเมื่อกี้นะครับ เราเอาก่อนที่เราจะเข้า Vector Database เนี่ย เราก็จะมีการจัดข้อมูลนะครับจัดประเภท จัด morph จัดต่างๆนะครับ แยกประโยคยาวๆ เพื่อประกอบแบ่ง section แบ่งเป็น chunk chunk ละเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่จะ feed เข้า Vector Database นะครับ พอแบ่งเสร็จปุ๊บ เราก็แยกออกมาเป็น chunk เล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ chunk คืออะไรนะครับ chunk ก็คือตัวที่แบ่งข้อมูลของเราใส่เข้าไปใน Vector Database นะครับนี่นะครับ เราต้องซอยอันเล็กๆลงไปก่อนนะครับ อันนี้นะครับแบ่งเป็น chunk ก่อนนะครับ ทีนี้พอเราใส่มาแล้วเสร็จนะครับ เราก็เข้ามาใน Vector Database ได้เลยนะครับ feed เข้ามาใน Vector Database ที่เราได้สร้างไว้นะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่พูดอธิบายตรง Vector Database เนาะอยากดูย้อนกลับไปดูตรงวิดีโอเก่านะครับ ก็พอใส่เสร็จนะครับ เราก็มาดูใน part ของ AI Chatbot นะครับ AI Chatbot ตรงไปตรงมาเลยไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแชทนะครับ แล้วก็มี RAG ที่เป็น AI agent นะครับ ใส่ chat model ไป อันนี้โมเดลที่ผมใช้จะเป็นโมเดล 4o mini นะครับที่มีGPT 4o mini นะครับ แล้วก็ Postgres Memory ก็ใช้ของ Supabase เหมือนกันนะครับ ใช้ของ Supabase นะครับ แล้วก็ไปเวลาต่อ to เนี่ยเราก็ต่อไปที่ Vector Database ที่เราได้เอาข้อมูลใส่นะครับ เราใส่ไว้ในไฟล์table ที่ชื่อ document นะครับ เราก็ใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู Supabase สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ Supabase อันนี้นะครับ Agent Community Contest นะครับ แล้ว table ที่เรา feed เข้าไปเนี่ยนะครับ table ชื่อ Document นะครับ อันนี้พอดีผมแก้ไปเมื่อวานนะครับ ก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็มี Metadata ที่บอกว่ามันมาจากเอกสารฉบับไหน morph อะไรนะครับ policy ฉบับไหนนะครับ ประมาณนี้ title ของ policy นั้นคืออะไรนะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อมูลที่feed เข้ามาใน Vector Database จาก Workflow ด้านล่างนะครับ จากตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะดึงเราก็จะให้ดึงจากถังนี้เหมือนกันนะครับ ชี้มาที่ถังนี้นะครับ แล้วเอาข้อมูลกลับมา เดี๋ยวสมมติผมถามสักคำถามหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเราทดสอบนะครับ เราก็เปิดตรงแชทมาก่อนนะครับ เปิด Open Chat ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการทดสอบด้วยการเอาโจทย์มานะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้จริงเราก็เอาโจทย์มาถามนะครับ เอามาถามพิมพ์ถามไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ เราก็จะเห็น workflow นะครับ RAG ก็จะทำงานนะครับ Chatbot จะไปอ่านที่ Supabase Vector ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอบนะครับ แต่พอดีเนี้ยมันเคยมีคำตอบอยู่แล้ว มันก็เลยเจอแค่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้จริงๆมันต้องวนมาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อันนี้คือ workflow RAG ปกตินะครับ สิ่งที่จะมาแชร์ฟังนะครับ ก็คือ node นี้นะครับ node ที่เป็นชุดของ evaluate node นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ย ตรงนี้เราจะชื่อว่า evaluation นะครับ ตรงนี้นะครับ evaluation ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเซตค่านะครับ มี trigger ก่อนนี่trigger ก็คือ on new event นะครับ ตรงนี้เซตค่าอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คือเซตค่า Google Sheet ที่เราใช้ในการตั้งโจทย์นะครับ แล้วก็ตัวอย่างคำตอบที่คาดหวังนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับคำถามนะครับคำตอบที่คาดหวัง แล้วก็จะมีว่าจะให้ Chatbot ตอบในคอลัมน์ไหนนะครับ แล้วก็สกอร์ให้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปดูกัน node แรกนะครับ node evaluate set นะครับ node นี้นะครับก็จะใส่ค่านะครับ แล้วก็ใส่ sheet ID อะไรนะครับ แล้วก็ execute มาแล้วก็จะเจอเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ที่เราได้มา row ที่2นะครับ answer ตอบว่าอะไร อันนี้จะได้มานะครับ ก็คือ2 node เมื่อกี้นะครับ2คอลัมน์เมื่อกี้ขอโทษ ทีนี้เราก็มาปรับตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ chat input นะครับ เอามาจากตรงนี้นะครับ question คืออะไรนะครับ chat input คืออะไรนะครับ session ID แล้วก็เซตเป็น mock up ขึ้นมานะครับ เซตมาเสร็จแล้วก็ filter นะครับ filter ถ้าไม่ chat input มีเข้ามาแล้วก็ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เข้าตัวนี้ RAG agent นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแรก <coughs> พอมีการ run node นี้นะครับ execute node ปุ๊บ ก็จะได้ chat input มา แล้วก็ได้ session ID ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ filter empty row ถ้ามีข้อมูลก็ให้ทำต่อนะครับ <coughs> ทำเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามาที่ตัว AI agent ของเรานะครับ เราก็ run นะครับ run เพื่อหาคำตอบนะครับคำถามคำตอบนะครับ เพื่อได้มา แล้วก็จะมาดูว่าถ้ามี agent output เนี่ยนะครับ พอได้ agent output มาแล้วเนี่ย เราก็feed เข้าตัวอันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ compare ว่าถ้าสมมุติว่ามันมาจากระบบที่เป็น evaluate หรือเปล่านะครับ เช็คว่ามัน evaluate หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่ก็จะให้ไปตรง evaluate นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้ตอบ response กลับมาก็คือ reply node ตรงนี้กลับมานะครับ อันนี้เมื่อกี้เราใช้ start ตรงนี้นะครับ มันก็คือควรจะใช่เนาะ ปุ๊บเข้าไป แล้วก็มาเช็คตรงนี้ทีหนึ่งปุ๊บ มันก็จะวิ่งขึ้นข้างบน พอวิ่งขึ้นข้างบนเสร็จแล้วไปไหนนะครับ ทีนี้ node นี้สำคัญนะครับ โอเคนะครับ ก็ node นี้เป็น node evaluate นะครับ พอเรามาเราใช้เรียก set metric นะครับ แล้วก็ correctness นะครับ ตัวนี้ AI base นะครับ ตัวนี้เนาะ พอเราเลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บ expected answer นะครับ ว่าเราตรงนี้เนี่ยเอามาจากไหนนะครับ เราก็เอามาจากตัวคำตอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น JSON output นะครับที่ได้มานะครับ มันจะมีอันนึงเนี่ยที่เอามาจากตัว Google Sheet นะครับ อีกอันนึงก็คือเอามาจาก Chatbot ที่เราเอามาจาก Chatbot ที่ Chatbot ตอบเรานะครับ พอเราได้ตรงนี้เสร็จนะครับ สมมติ execute ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำงานนะครับ ไปทำการตรวจสอบตรงนี้นะครับ run evaluate ตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ output ที่ได้เนี่ยก็จะให้ตอบสกอร์มาเป็น 5 นะครับได้ 5 คะแนนนะครับสำหรับคำตอบนี้นะครับ 5 เสร็จปุ๊บทำอะไรต่อนะครับ 5 เสร็จปุ๊บเราก็จะมา set output นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น set output ไปที่ Google Sheet นะครับ แล้วก็เลือก Sheet แล้วก็เลือกข้อมูลนะครับ เลือกไฟล์แล้วก็เลือก sheet เนาะแล้วเราก็เลือก output ว่าจะใส่ในไหนนะครับ อันนี้เราใส่ไปใน correctness นะครับ ก็คือ correctness คือ column correctness คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ answer answer ที่ไหนนะครับ answer ก็เขาจะให้ answer ลงไปใน agent answer นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ agent answer คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง evaluate ดูนะครับ <coughs> พอ execute ปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเนี่ยเขาก็จะตอบมาได้ 5 นะครับ นี่โอเคไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการ run นะครับ แต่เราจะไม่ต้อง run ทีละอันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต <coughs> run ให้ดูทีเดียวเลยนะครับ ก็เวลาเรา run เนี่ย สมมุติว่า evaluate node นะครับ evaluate node เนี่ย นะครับ เวลาเรา run ปุ๊บเราก็จะเลือกนะครับเดี๋ยวขอย่อโอเคเราก็จะเลือกตรงนี้นะครับเป็น from evaluate set ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วเราก็กด start ได้เลยนะครับ เขาจะรันจนครบทุกคำถามนะครับ ว่ามีกี่คำถามเขาจะรันจนไปถึง last row นะครับ วิ่งลงไปอันนี้เริ่มทำคำถามแรกนะครับ ได้ 4 นะครับ เดี๋ยวคำถามถัดไปเนี่ยเขาจะวนจนครบนะครับ อันนี้คำถามที่ 2 นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ก็จะวนมานะครับ ได้ 4 นะครับ ก็จะทำจนครบนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละชุดข้อมูลนะครับอันนี้เขาก็จะวนไปหาอยู่ในถัง Database นะครับ Vector Database เขาจะวนไปดูนะครับ มีหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้ตอบนะครับ เนี่ยวนมา วนมาตอบอันนี้ได้ตอบได้ 3 นะครับ เขาจะวนมาใหม่นะครับ วนมาจนครบเลยนะครับ แล้วก็ตอบข้อนี้ได้ 4 นะครับ ซึ่งหลักการก็คือการที่เราจะตรวจสอบมันจะไม่จำเป็นจะต้องเป็น Vector Database นะครับ ที่เป็น RAG เท่านั้นนะครับ อาจจะเป็นแชทโมเดลแชทถามปกติก็ได้จากความรู้ทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อ RAG ก็ได้ เป็น AI Chat Agent ธรรมดา แล้วเราก็ให้เขาตอบคำถามอย่างที่เราต้องการโดยการที่เราปรับ System Prompt เช่นเราต้องการจะให้ระบุหัวข้อให้ระบุรายละเอียดนะครับ เราก็ลองจูน System Prompt นะครับ จูน Prompt ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็วัดผลเลยก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องต่อ Supabase ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นวิธีการใช้สำหรับการ Evaluate Node นะครับ เป็นการประเมินตัว AI agent นะครับของเราว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีความแม่นยำมากแค่ไหนนะครับโดยที่การตั้งเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราจะกี่คะแนนเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ตรงโมเดลตรงนี้นะครับ ตอนที่เราเลือก evaluate ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็น node ขอไปเป็น node evaluation ที่เป็น set metric ตรงนี้นะครับ จะมีโมเดลให้นะครับ มีโมเดลให้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เงื่อนไขตรงนี้เนี่ย เราก็จะดูได้ว่าเราระบุอะไรลงไปในตัวนี้นะครับขออนุญาตเปิดนี่อันนี้คือเงื่อนไขของโจทย์นะครับที่เขาให้มา แต่เราสามารถที่จะถ้าเราใช้เองเนี่ยเราก็จะสามารถปรับได้นะครับตามที่เราต้องการ อันนี้ก็คือเป็น score criteria นะครับ อันนี้เขาบอกเออ you เป็น expert นะครับเรื่อง evaluate นะครับเป็น evaluator นะครับ accuracy compare นะครับระหว่าง ground truth เนาะแล้วก็มีสกอร์ 5 ระดับ 0 1 2 3 4 5 นะครับ highly similar นะครับ somewhat similar นะครับหรือ not similar at all นะครับ ก็อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ ก็อันนี้เป็นโจทย์นะแต่ของเราก็เอามาเป็นไอเดียได้นะครับ หรือจะให้ตัว ChatGPT ช่วย gen ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของการส่ง Workflow นี้เนี่ยเข้าไป แข่งแล้วก็ชนะรางวัลมานะครับ ก็ เป็นกิจกรรมของงานนี้ก็สนุกดีนะครับ ก็สนุกดีก็เป็น ประสบการณ์แปลกใหม่ที่เราได้ลองส่งได้ลองพยายามส่ง แต่ว่าตอนที่ส่งเนี่ยเขาจะให้เวลาแค่ 2 นาทีนะครับ แล้วก็ ไฟล์ต่ำกว่า 100 เมกนะครับ แล้ว RAG Workflow Architect นะครับ แล้วก็จะต้อง มี คำอธิบายด้วยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ voice over เนี่ยเราก็ต้องใส่ไว้ให้ชัดเจนนะครับ ก็ ดีไซน์นะครับ แล้วก็สกอร์นะครับ สกอร์ก็คือสำคัญนะครับ evaluation score นะครับ เป็น accuracy RAG system นะครับ แล้วก็อธิบายได้เคลียร์นะครับ ของผมเองเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดวิดีโอที่ใช้ ตอนแข่งให้ดูนะครับ ตอนที่ส่งประกวดนะไม่ได้แข่งส่งประกวด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ต้องบอกว่า ผมใช้พากย์เสียงทับลงไปนะครับ ขอไปไม่ใช่นี้นะครับ อันนี้เป็นไม่มีเสียง ผมใช้วิธี
Hello everyone, my name is Jaruphat.
เขียนสคริปต์
Today I will explain my workflow and show the evaluation results. Let's start by executing the workflow so it runs while I explain the design. This workflow follows a typical RAG pattern. The first part, at the bottom, is the data ingestion pipeline.
หลักการก็เหมือนกันนะครับที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
Here, the files are captured, downloaded, and converted into text.
Data เข้าไป
I added a code node to structure the extracted information before inserting it into the Supabase vector database.
นะครับ แล้วก็โชว์ สกอร์ นะครับตรงนี้
This ensures the data is well organized and ready for
โดยใช้วิธีจูน System Prompt นะครับกับการ
The second part, in red, is the AI chatbot
setting ตรง Input เข้าไปใน Metadata นะครับ
I wrote in n8n. This chatbot takes user questions, retrieves relevant documents from the vector database, and generates an answer. I carefully tune the system prompt so the chatbot gives concise and accurate answers that closely match the policies.
ส่งไป เมื่อวันที่
Finally, at the top, you can see the evaluation flow.
9 นะครับวันที่ 9 เดือน 9 ที่ผมจัดแข่ง
Here, the workflow automatically compares the chatbot's answers to the ground truth answers. It checks correctness, assigns a score, and saves the results into a Google Sheet. After running the evaluation, my workflow achieved a total score of
ที่เปิดหน้าต่าง <coughs> ตรงขอบนี้เพื่อที่ให้ดู ว่า
This shows that the chatbot is able to provide grounded,
เราทำงานได้ปกตินะครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้เ
policy-based answers
ป็นอัดวิดีโอไว้เนาะแล้วก็เปิดให้เขาดูว่าทำงาน
with a good level of accuracy. That's the overview of my workflow demonstration.
ปกติ
Thank you for watching.
นี่สกอร์รวมนะครับ 33 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยาก เอา workflow นี้ไปลองทำดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะ workflow ไว้ให้ใน description ในลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ รายละเอียดการ setting ต่างๆ หรือว่า Prompt ต่างๆ ถ้าอยากอ่านรายละเอียดก็สามารถอ่านได้ใน Medium นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ในลิงก์ใน description เช่นกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ฝาก ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscription ให้ผมด้วยนะครับ รูปนี้เอารูปมาจาก Nano Banana นะครับ ใช้ gen ออกมา วันนี้พอดีเป็นกระแสของวันนี้พอดีวันที่อัดคลิป มีพี่ทอมมี่ทอล์กนะครับ ใช้ผมก็เลยขโมย prompt พี่ทอมมี่มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ฟังมาถึงตรงนี้ สวัสดีครับ